น้ำใส่
หนาวจังเลย
ทำไมวันนี้ลมแรงจัง
ลมแรงเหรอคะ
ลมแรงจนฝุ่นเข้าตาเลย
วดวด
ฮะ
สบายดี
มาครับพี่น้องมื้อนี้มาต้มเอี้ยนกิน กลางทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับ
ต้มเอี้ยนพี่น้องต้มเอี้ยน
ปลาไหลปลาไหล เอาไม้ฟืน
ต้มเปรตปลาไหล
ฟืนใส่น้ำ มันหอยนะ
ทวนกินไหม
ใส่อยู่บ่
บ่
สอดใส่ให้
โอ้โห
ซอยใหญ่ๆ ผมกินหอมมันจัง
เนี่ยปูคะ
คะ
เปลี่ยนย้ายที่ใหม่ได้ไหมเนี่ย ไม้มันทิ่มตูดหนูเนี่ย
เอ้า เหรอ
ใช่
เอาใส่เลย
หนูเจ็บ
ซอยแล้วก็ใส่เลยพี่น้อง
หนูเจ็บเพราะว่าอันนี้อ่ะ มันมีเหล็ก มันมีเหล็ก มันมีเหล็กข้างใน มันมีเหล็กข้างในแล้วมันก็โผล่ออกมา หนูเจ็บ
เหรอคะ
ใช่
พอแล้ว
ตอนวันหน้าเดี๋ยวค่อยมาจุดใหม่
เครื่องมันพี่น้อง
ปู
ฮะ
หนูใส่ช่วยไหม
เอาเลยค่ะ จะเอาอะไรที่มือนี้ เอา
ปูหยิบช่วยหนู
โอเค เอาใส่เลยค่ะ
ปู ค่ะ กลัวมันร้อนมือหนู
ไม่ร้อนเหรอคะ
ฮะ
ร้อนเลย
โอ้ย โยนใส่ปิวไปเข้า
เอาพริกใส่ค่ะ เอาพริกใส่
โยนไปเข้าจมูกเลยนะ โยนอะไรอ่ะ
รอให้มันเดือดก่อน
รอให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวค่อยใส่มะนาว
ไม่หรอก ก็ใส่ปลาไหลไง
โอ้ย บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ลมบึ้มบึ้ม
ไรเดอร์ได้เลยนะเนี่ย
สิได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วครับปีนี้ หลังจากหลายปีบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวจักเทื่อ หนาวบ่พอคราวก็เซา ลมแฮงครับ
น้ำเดือดแล้วพี่น้องที่นี่
หนูขอจับถุงเทปลาไหลได้ไหม
ได้ หนูจะเทเหรอคะ
ใช่
แม่ถุงมันจับ
ควันมันเข้าตาหนู
เออ นี่พี่น้อง โอ้โห ของงาน ปลาไหล
อื้อหือ
เอามาให้หนูคีบหน่อยดิ
ถือเอา
จะหลุดลูก มันจะหลุด ให้ปู่เอาลงค่ะ
ปึ๊บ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  ลงด้วยกันก็ได้ เออ
โอ้ ปลาไหลยักษ์
ปลาไหลคอมัน มันจะหัก
งู
คอมัน
อืมไม่หักหรอกค่ะ
มันคืองูยักษ์หรือเปล่า
อนาคอนดา
โอ้โห
ฮะ
คนมันมาทางนี้เต็มๆเข้าตาหนูเลยเนี่ย
มามามา มานั่นแหละเดี๋ยวไป
ต้มเปรตครับพี่น้อง ต้มเปรตปลาไหล
เตาขาดให้นี่
ของแท้
ผ่านนับบุคือนี่ว่าตีเด่น
อ้าวนี่ ตับมันเป็น อืม อืม เออนอนนอนเลยค่ะ เนาะ
นี่ตัวนี้
นอนดูห้ามกิ้งลงนะ
ต่ำตัวนี้
ครับนี่พี่น้องเอาถ่านเรือหุ้มโลด
เอางุ่มไปครับบาดนี้ นี่ครับ ให้มันเดือดโอ๊กๆๆอยู่นี่ให้มันสุกไปเปื่อยซะก่อน
เอาอยู่บ่เอา
จังไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
ฮะ ตัวมันงู
โอ้เปื่อยละเปื่อยละ
เฮ้ยพี่น้องเพื่อนละ
อ๋อ เป็นตะมันเป็นตะหอมนี่เนื้อมัน ปรุงเลยพอ
ปรุงเนี่ย เปื่อยเดี๋ยวนี้มันบ่ยาก
ปูค่ะ
เปื่อยเร็วอยู่เนาะ
ฮะ เราจะปรุงแล้วนะ
มาพึ่งเลย
ช่วยจะปรุงมา
เอาจับ เออจะล้มใจนะ
คือเอาด้ามโคบใส่กบดิ
กล้วย
อันนี้คือปลาไหลอันนี้ไม่ใช่กบปลาไหลมันกำลังสุกพริกมันก็กำลังแห้ง ส่วนน้ำก็เป็นน้ำซุป
น้ำซุปอยู่
น้ำซุปเยอะมากเตรียมถ้วยมาไหมเนี่ย ลืมเตรียมถ้วยมา
ทำไมเหรอคะ
ก็ลืมเตรียมมา กินในนี้เลยเวลาต้มเสร็จ
นั่นไงถ้วยนั่นไงถ้วยนั่นไง นั่นไงถ้วยเห็นไหม อันใหญ่ๆก็มี
ปูขา ปูขอปรุงอีกด้วยเอาเหลือนิดนึงไว้ให้หนูด้วยแหละ ปูเกือบ
โอ้ยอันนี้ควันเอาออกเถอะ
โอ้ย
มันจะไปเหยียบมันนั่นทีนั้นน่ะ เออ ลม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 
กำลังเดือดบังลมไป บังลมให้
สมเอาเน่าเลย
อย่างนี้แหละที่หนูสไลเดอร์ได้
เออสไลเดอร์
มันต้องอย่างนี้
อุ้ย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 
หนูอยากทำ
ตกนะคะ
ครูขาอันนี้มันหล่นมาจากไม้
ขา ขา
เก็บขึ้นเก็บขึ้นเผื่อมันสกปรก
ไม่สกปรกหรอกค่ะ
ชิมเบิ่งบ่ เปรี้ยวแล้วบ่
มันอย่างไม่เกี่ยว
บังลมแล้ว บังลมแล้วทีนี้ สบายแล้วทีนี้ไม่มีลมแล้ว
สมน้อยนึง ตัวบ่สมแห้งเอาสมแห้งบ่
เจ้ากินสมเลย
พอมันกินสมเลย
กินบ่ได้ เจ้าว่า
เฮ็ดแนวกินพี่น้อง
อันนี้มันขาดเลย ทำมันสมมาก
แก้วก็เฮ็ดง่ายๆเอาเลย
โอ้ลมคักลมแน่
เอาแบบบ้านๆเลย
แต่มันก็จะไปหลบในนั้นก็ได้
แบบนี้ไงจะเกี่ยว เรื่องปลา
แต่เงินที่สวยแล้วค่ะ เย้จริงๆสวนสนุกของเรา
อะไรครับ
อันนี้คือสวนสนุกของหนู
นี่ขา
ใช่
อืม
เย้ นี่ไง นี่ไงคือบันได
เอาพริกผงหอมๆเอาน้ำซุปมันใส่จักหน่อย
ครูขา
ขา
ขอทำน้ำพริกด้วยสิ
นี่ไงปู่ทำเสร็จแล้วค่ะ
ฮะทำไมไม่รอหนูด้วย
โอ้
เปิดเบิ่งเปื่อยแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอานี่ใส่
อะไร
เดี๋ยว เพิ่งมาเหยียบมันนะ
โอเค เดี๋ยวหนูใส่บ้างล่ะ
โอเค
โอ้ย
ค่ะเป็นฟองน้ำเลยเป็นน้ำตกเลย
เออเป็นน้ำตกเลย
เดือดจัด
โอ้ยใส่ด้วยกัน
เออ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 โอ้ ผู้ซอยผู้ซอย เดี๋ยวปู่ชิมหน่อยมันเผ็ดไหม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้สุกแล้วนี่ครับ
ว้าว
แจ่วก็เรียบร้อยแล้ว
อย่างอร่อยอร่อยอร่อย
มามาแม่มากิน
ล้างมือก่อน
ไปพี่อ้วนไปนั่งลูก
ล้างมือก่อน
หนูล้างมือหรือยังพี่อ้วน
จะจับอะไรมาก็ต้องล้างมือ
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
ไม่หนูจะกิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อวันที่นี่
ไม่หนูจะกินขี้
กินขี้โอ้ย กับเนื้อเอาเนื้อ
ไหนหนูจะกินอะไร
อยากกินหนังกับขี้
เออ
พูดไปมั่ว
อยากกินหนังกับเนื้อควาย
โอ้
นี่ไงโอ้
มันก็กินเป็นเหรอปลาไหล
นี่ของหนูนะคะ
โอ้ แล้วช้อนล่ะลืมช้อนมา
เออย่าไม่เอามาให้เลย
เนี่ยตอนใหญ่ๆครับ
ก็ใช้มือจับสิรอให้มันไม่ร้อนก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
จับไม่ได้เผื่อมันลวกมือพอง
ช้อนมีเยอะแยะเลย เอาสามอันเลย
นี่ค่ะ ช้อนอยู่นี่มา
เดี๋ยวหนูไปเอาโทรศัพท์ก่อน
โอ้
โอ้ย
จะไป หัวนี่ดีกว่า
อืมอร่อยมากเลย
ใส่มือต่อ
อืม
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาครับมาหากินข้าวอยู่ทุ่งนาครับ
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อที่ หิวข้าวแล้ว
ต้มเปรตปลาไหล
โอ้
โอ้ยเนื้อก่อนนี่
อืม
ร้อนๆครับพี่น้องไอ้ทวนๆเลย
มันตัวใหญ่เนาะ
โอ้ย
โอ้ เละเว้ย ก็ว่าเราฮอด อืม ดีดีดี
เผ็ดไหมลูก
สองฟองนะ
เนื้อบ่มีอะไรดิ
ก็ยังว่างสักอันหนึ่ง
เนื้อบางตัวมันสิมีกินกี่ตม
อืม
แต่ตัวนี้บ่มีกินกี่ตมเลย
อืม
เนื้อหอม
เอาข้าวไหมพี่อ้วนเอาข้าวไหมลูก
ฮะ
นะข้าวนะ จ้ำเลยลูก
จิ้มเลยนะครับ
อืม
ลมมันจะเข้าตาอยู่แล้วเนี่ย
ง่วงนอนน่าจะเป็นอันตาน้อยๆแล้วนะ
ฮะ
อ่าฮะ
จะนอนกับปู
นอนไหนก็นอนกินข้าวก่อนลูก
ข้าวก่อน
วันนี้เพื่อนจะนอนกับปูทั้งคืนทั้งวันเลย
นอนเลย
มา เอาเนื้อมันให้
อ้วนไม่อยากไปโรงเรียน
อืม
วันนี้วันหยุดก็เลยไม่ได้ไป
เอาวันนี้หยุดไม่ไปหรอก
ไม่ได้ไปหยุดหลายวันเลย
เดี๋ยวปู่ป้อน
เออ
ปูข้าวเป็นแผ่น
อืม
ค่ะโอ้โห
จิ้มดูสิ
โรตีพังแล้ว
อืม
โอ้โหน่าอร่อยจังเลย ว้า
ว้าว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 
ว้า
จำยังไงเนี่ย <laughs> จำจนนี่เลยเลย
ง่วงนอนแฮง
อืม
นอนนี่ไหมล่ะลูก
นอน
นอนเล่นอยู่นี่มันเย็นดี
ไปนอนเพิ่ง
นอนอยู่ที่บ้าน
เออ นอนยาวจะนี้นอนโดน
ปู
ฮะ
ปูขา
ขา
ปูนี่
อะไรคะ
ปู อันนี้คือ A N มด
อืมโอ้
นี่เหรอคะ
เก่งมาก
อืม
อันนี้ A N มด
อืม
เนี่ย
อืม
อืม
วันนี้เลขเจ็ดเลขเจ็ด
โอ้ยฮ้อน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 
ปูขาอันนี้คือเลขเจ็ด
ดูจ้ะอืม ตัว L
ตัว L
อืม
อืม ปู่จะป้อน
มันเจ็บ
ปู่จะเอาเนื้อมาให้
เอา มันก็เจียว
ลองเห็ดกินกับเจียวเนาะ มันจะมันเนื้อมัน
รอสดน้ำ
อ่ะ น่า เนื้อ
โอ้
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ <laughs> อร่อย อร่อยมากเลย
จะเป็นลม
<laughs>
ว่างดิ
อยากนอน
นอนไม่ลูกไปนอนเปลไป
กินก่อนค่ะ
นอนเปลกับลูกไป นอนเปลก็ได้ไป
นอนเปรย์แล้วก็ป้อนหนูนะ
แต่ไม่งั้นก็นอนข้างบนน่ะ
อุ้ย
นะตรงนั้นน่ะ
อืม
อยากนอนอยู่เปร
ไปนอน นอนเปลก็หลับเลยแล้ว
มันเป็นเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก
นอนอยู่ตรงนี้ก็ได้
นอนตรงนี้ก็ได้
อืมนอนนั่นแหละลูก
นอน
นอนตรงนี้นี่นี่นอนตรงนี้นี่
นอนข้างล่างก็ได้
ดูตัวเยอะฉาก
ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวก่อน
อืม นอนเลยนอนเลย
คนหิวนอน
นอนดูตัวเยอะฉาก
โอ้ร้านหน่อยหิวนอนนะพี่น้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ
นอนดูตัวเยอะฉาก
ให้กินก่อนค่ะกินข้าวก่อน
มันนอนตรงนั้นมันจะตกนะ
นอนเลยนอนเลยนอนตรงไหนก็ได้
เออนอน นอนนอน
อยากดูจอยระดับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยว โอ้
อยากดูจอยระดับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอาเนื้อมันก่อนเอาเนื้อมันก่อน
เดี๋ยวปู่เนื้อให้ปู่เนื้อให้
โอ้เนื้อมันอร่อยมากเลย โอ้ใส่พร้อมมันนี้หรือยัง
เออ
แซ่บๆเลย แซ่บ
ไม่ต้อง
นี่ค่ะ
ปลาไหลต้มจืด อืม
ยังย่อยเลย
50 คะแนน
อืม
50 คะแนน
เนื้อพุไว้
แล้ว
ให้น้อยจัง 10 คะแนนเอง
น้ำเนื้อพุไว้
งั้นเอา 50,000 เลยละกัน
อร่อยมากเลย กินกินกิน
งั้นเอา 10 ล้านเลย
เอาเนื้อให้พูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๋า
ฮะ
เอาเนื้อ
เดี๋ยวหนูนอนก่อนนะ
โอเค
ฝันดีด้วยล่ะ
เอ้า